ดูดิไอ้เหี้ยน่าเกลียดว่ะ
Onslaught. You have
โคตรน่าเกลียดอ่ะ
shut down.
น่าเกลียดเกิน ดูทำอะไรได้วะโลมกูโอ้อลิสเตอร์โลมสภาพ เฮ้ยสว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 ยคงไม่มีแล้ว อะไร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 นม โอ้โหอะไรเนี่ย สวย สวย
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวย มันโง่มันโง่มันโง่มันไม่รู้หรอกว่ากูคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ย มันไม่รู้หรอกมันอะไอพิธามันกำลังหลอนอยู่ตอนเนี้ยมันไม่รู้ว่ากูคิดอะไรอยู่ในสมองของผมรู้ไหมว่าผมคิดอะไรอยู่มันมาฆ่าผมแล้วผมจะให้เพื่อนฆ่ามัน ผมปั๊มตังค์ให้กับเพนดูเพนตังเพนเว้ยเห็นปะไอ้เห็นอะไรปะนี่คือความแตกต่างของคนที่มีสมองกับคนที่ไม่มีนะ ว้าวไอพิธาตาย
Your tower has been destroyed.
อะไร
Enemy
หมดอันทุกอย่างเสียหมดฝั่งนู้นเสียหมดได้
An ally has been defeated.
เอาดิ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 เสียหมดแล้วจับเกือบอะไรแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill. Enemy double kill.
สภาพเป็นประมาณอะมา
Has been defeated.
เอาโง่ดูป่าฝั่งนู้นเนี่ยโง่ เอา อย่างโง่เลย ป่าฝั่งนู้นไหวปะวะเฮ้ยอย่าได้เกียรติอย่าได้เกียรติ
โจมตี
เฮ้ยจับแล้ว นี่เราแผนสอง สวยสวยสวยหมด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 
Been defeated.
หมด มาเด้ ยังมีใครกล้าคอมเมนต์ว่าผมเล่นไก่อีกป่ะครับ มีปะ ไม่เห็นเลยว่ะ
An ally has been
จับแล้วจับแล้วเจ้า
You have been defeated.
สวย
Ultimate. Enemy double
อ้าวขี่ม้ายุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวอ้าวหมดครับ นี่อะปาดอ้าตายตายตายจะตายจะตาย อุ้ยจะตาย ยังไม่จับนะ
ช่างเป็นภาระ พุ่งผ่านไปเลย
อ่า อะไรขอหยุดเลยเหรอ ถึงก็ขอหยุดเลยเหรอ มันตึงขนาดแต่ว่ากดมือเหงื่อออกอ๋อเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเข้าใจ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 นะ อันน่าจับไม่ได้ เดี๋ยวระบบเลย เดี๋ยวระบบเลยอันน่าจับแล้ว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  จับแล้วไล่เลยครับไล่เลยครับไล่เลยครับ เอ้ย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 
Defeated.
เอ้ย
Ultimate.
เอ้ย
Double kill.
โอ้โห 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 แบทแมนกลางใจ เขาไม่ได้วัดกันที่ตายเยอะเคยดูแข่งโปรลีกไหมเขาไม่ได้วัดกันที่ว่าใครตายเยอะครับเขาวัดกันที่ใครชนะ จบเลยจบเลยจบอ่ะสามทางดีกว่าจบสามทางดีกว่าทางเดียวให้โอกาสมันเลย
เกิดมาเพื่ออยู่รอด
ให้โอกาสให้โอกาสฝั่งนู้น มันไม่ไหวกับผมเลย แล้วมาพิมพ์แอคจัดเลยเนาะ งงกับการเล่นของมันนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
เล่นกากแต่อยากพิมพ์
เวลาสังหาร
โอ้ย โอ้ย
Enemy has been defeated.
อะไรยังไงวะน่ะ
An enemy has been defeated.
ปาบปาบปาบปาด
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ปาบ
You have defeated an enemy.
จบแล้วไอ้นม ที่หลังจำไว้อย่ามาคอมเมนต์ว่าคนอื่นเขาเล่นกาก เพราะว่ามึงอาจจะมาเจอของจริงแบบกู ใช่ปะ นี่ไง นี่ไง อ้าวตามสัญญาครับผมชนะหัวใจรัวๆคนดู อันนี้คิวไป20